สถานีตำรวจภูธรเมืองพิจิตรวันนี้นะครับ มีการปล่อยแถว กวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่
หมดได้งานนะครับ
อันนี้ทุกหน่วยงานก็ต้องไปรวมเข้าไปหมด
กับผมร้อยตำรวจเอกจักรินทร์ จินจันทร์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพิจิตรได้นำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจย่านยาว เจ้าหน้าที่ ฝ่ายป้องกัน จังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ และอาสาสมัครกู้ภัย จำนวนทั้งสิ้น 70 นาย มาเพื่อรับการปล่อยแถว การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่บัดนี้พร้อมแล้วครับ
ทั้งเจ้าที่ฝ่ายทหาร เจ้าที่ฝ่ายตำรวจ และภาคพลเรือน เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาล วันคริสต์มาสและเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆนั้น ปฏิบัติการ เพื่อระดมกวาดล้างอาชญากรรมและอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ให้กับประชาชนในช่วงเทศกาล
ข้าราชการตำรวจ ท่าน ทหารรวมทั้งสื่อมวลชนที่มาร่วมทำข่าวทุกท่านนะครับ จากคำกล่าวรายงานของ รองเรื่องมากนะครับรวมทั้งประชาชน จะจัดงานสังสรรค์รื่นเริงกันขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความ เชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนในเรื่องความปลอดภัยนะครับตรงนี้สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่โทรศัพท์หมายเลข191ได้ตลอด 24 ชั่วโมง